สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพาชมเซิร์ฟที่เป็นถือว่าเซิร์ฟโบราณที่สุด เก่าแก่ที่สุดตั้งแต่เราเคยเล่น Minecraft มานะครับ ก็โดยเซิร์ฟนี้จะมีอายุประมาณ 7 ปีที่ผ่านมาแล้ว ตั้งแต่ตอนนี้อยู่ปี 3 นะครับ ตอนนี้แบบไอเซิร์ฟเนี่ยคือเราตั้งเซิร์ฟมาตั้งแต่อยู่ม.4 ก็คือ 4 5 6 1 2 3 ประมาณ 6-7 ปีเข้ามาแล้วนะครับ เซิร์ฟนี้ถือว่าเป็นเซิร์ฟที่เก่าแก่ที่สุด ก็คือเนี่ยอายุของเซิร์ฟก็คือแบบเวลาที่เราเล่น Minecraft ทั้งหมดนะครับ ก็คือ 7 ปี 6-7 ปีที่ผ่านมา ถือว่ายาวนานมาก มากที่สุดเลยนะครับ ก็เนี่ยจะเป็นถือว่าจะเป็นเซิร์ฟแรกที่เราซื้อเกม Minecraft มาแล้วก็เล่นนะครับ เซิร์ฟนี้จะชื่อว่า SADUNGLAND แดนมหัศจรรย์นั่นเอง เย่ตรงนี้นะครับ จะเป็นชื่อเซิร์ฟทั้งหมด ก็ไอเซิร์ฟเนี่ยมันจะมีอายุ 7 ปีมาแล้วอย่างที่ว่า คลิปนี้ก็นอกเรื่องนอกสาระหน่อยนะครับ ไม่ใช่แบบพาชมพระเมรุมาตร พาชมพระบรมราชวัง ก็เราลงคลิปเนี้ยเพราะอยากจะให้รู้ว่าแต่ก่อนเราก็สร้างอะไรเหมือนกับคนอื่นเขานะครับ ก็เล่นแบบ survival อะไรประมาณนี้ เราก็ไม่ได้สร้างโหดมาแต่ตั้งแต่แรกนะครับ นี่คือใครอยากรู้ว่าผลงานชิ้นแรกที่เราสร้างใน Minecraft มันเป็นยังไง ก็นี่ประมาณนี้นะครับ ตึกดินเนี่ยคือผลงานชิ้นแรกใน Minecraft ไม่ใช่วัดวังนะครับ มันเป็นตึกดินที่มีความ original ที่สุด ถือว่าเป็นกายหยาบ ถือว่าเป็นแบบ original ที่สุดของเรานะครับ ก็คือเป็นศิลปะดั้งเดิมเก่าแก่ที่สุดของ Channel SUNGDA SADUNG ยิ่งกว่าวัดพระแก้วทั้งนั้นอีกนะครับ ก็แม่งคือแบบสร้างมาจากน้ำพักน้ำแรงนะครับ เนื่องจากว่าสมัยก่อนเราเล่นในโหมด Survival ก็คลิปนี้ที่อ่านมาก็ไม่รู้จะทำอะไรตอนเนี้ย ช่วงนี้โคตรว่างเลย พระเมรุมาตรก็กำลังรอข้อมูลเยอะๆอยู่นะครับ ถึงจะได้จัดการสร้างทีเดียว แล้วอีกอย่างก็คือรอมนคุงให้แบบเวลาว่างด้วย มนคุงเขาบอกว่าอาทิตย์หน้าถึงจะสร้างได้ ก็ตอนนี้ก็คือรอไปก่อนแล้วกัน ประมาณนั้นนะครับ ตอนนี้ก็คือก่อขอมอเรียบร้อยแล้ว รอให้มนคุงมาช่วยเติมให้ สำหรับไอเซิร์ฟเนี่ยจะเป็นเซิร์ฟที่เราเล่นมาตั้งแต่ม.4 ปี 2013 นะครับ ตอนนี้ 2017 แล้ว 13 14 15 16 17 5 ปีประมาณนั้น ไม่ขาดไม่เกิน ก็เนี่ยคือจะเป็นวังหลังแรกของเรานะครับ เราก็นอนอยู่ที่เนี่ย ข้างในมีอะไรเอ่ย ใครอยากรู้ก็เข้าไปดูนะครับ ไอ้นี่ ก็ใครอยากรู้ชื่อของที่นี่ก็คือสะดุ้งมหาปราสาทนะครับ โอ้โห ชื่อโคตรเท่เลย นี่ครับ เตียงนอนของเรา แต่ก่อนเราก็นอนตรงนี้ครับ หลายคนว่าสงสัยว่าทำไมมีตึกตั้งหลายชั้น ทำไมนอนแค่ชั้นล่าง ก็ชั้นบนก็จะมีเตียงอยู่นะครับ แล้วก็เป็นที่เก็บของต่าง เราก็เล่นในโหมด Survival ต่างๆทั้งหมดเลยนะครับ ไม่มีการ เสกครีเอทีฟทั้งสิ้น แต่ว่ามายุคหลังก็คือแบบมันสามารถเปลี่ยนโหมดได้ เราก็เลยแบบจัดการเล่นในครีเอทีฟแทนเลย แต่ว่าก่อนหน้านั้นนะครับ ก็เล่นในโหมด Survival ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่มีการไอ้นี่ทั้งหมด ของตึกดินพวกเนี้ยก็คือหาเองหมดเลย ชั้นที่เหลือนะครับก็คือใช้ปลูกข้าวทั้งหมด ประมาณนั้น นี่ครับ ปลูกข้าว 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 ทุกชั้นเลยนะครับ นี่ เนี่ย แล้วตรงนี้คือจะเป็นดาดฟ้าเก่านะครับ เพดานเก่า ชั้นดาดฟ้าเก่านะครับ เนื่องจากว่าสมัยก่อนไอ้โลกมันมี limit แค่100กว่าบล็อกเท่านั้นนะครับ จนกระทั่งมันอัพเวอร์ชันมา มันสามารถต่อขยาย ท้องฟ้าไปได้ถึงข้างบนนะครับ ตรงนี้ก็คือส่วนต่อเติมที่กำลังจะสร้างเพิ่มขึ้นมาในพักหลัง ยุคหลังนะครับ ประมาณเนี้ย แล้วก็ วังของเราก็แค่นี้นะครับ ไม่มีอะไรหรูหราอลังการกว่าคนอื่นมากเท่าไหร่ ก็ เราก็ไม่ได้สร้างเก่งมาตั้งแต่แรกนะครับ ก็คือ ฝึกมาเรื่อยๆ ประมาณนั้น จนตอนนี้ก็ยังไม่ได้บอกว่าเราเก่งแต่อย่างใดนะครับ ก็ มันก็ต้องฝึกฝนไปเรื่อยๆนะครับ ก็อันเนี้ยคือชิ้นแรกผลงานชิ้นแรกจริงๆของเราก็คือแบบอยากให้ดูนะครับว่าการเริ่มต้นของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน ประมาณนั้น ก็ขึ้นอยู่ที่การฝึกฝนนะครับ อันนี้คือชิ้นแรกเลย สร้างในโหมด Survival ประมาณนั้น แล้วก็ การสร้างบ้านของเราตอนก่อนนะครับ ก็คือมีตัวบ้านแล้วมีกำแพงล้อมบ้าน นอกจากนี้ก็คือขุดหลุมเป็นคูบ้านนะครับ ล้อมบ้านทั้งหมด แล้วก็เลี้ยงสัตว์เอาไว้ ก็ข้างล่างนี่จะเป็นแกะนะครับ ก็จะเลี้ยงสัตว์เป็นแกะนะครับ ไว้ตัดขน เอาขนไปใช้ทำอย่างอื่นได้ ก็ประมาณนี้นะครับ มันก็จะมีแกะหลากหลายสีสันให้เราเลือก ก็คือไปคราฟของไปย้อมสีขนแกะเอาเอง ก็คิดถึงตอนที่เล่น Survival มากเลยนะครับ มันก็สร้างอะไรได้หลายอย่าง ก็เราจะเรียกไอ้หลุมนี้ว่าสมาคมชาวแกะนะครับ นี่ชื่อของป้ายชื่อนะครับ สมาคมชาวแกะ แต่ก่อนแกะมันถือเป็นสัตว์สำคัญมากนะครับ ถือเป็นสัตว์ เวลาแกะตายก็ต้องจัดงานศพให้มันทุกตัวเลยนะครับ แต่ตอนนี้คือตายหาก็ช่างมันแล้ว ครับ อันนี้คือจะเป็นที่แรกนะครับในเซิร์ฟนี้ที่เราสร้างขึ้นมา ต่อจากนั้นก็จะเป็นเขตวัดนะครับ ตรงนี้จะเป็นเขตวัดพุทธาวาสนะครับ ก็เราจะเรียกวัดว่าวัดถ้ำภูเขา หลายคนทำไมสงสัยว่าเรียกว่าถ้ำภูเขานะ วัดถ้ำภูเขานะครับ ก็ เนื่องจากว่ามันจะมีถ้ำตรงนี้นะครับ แม่งโคตรสวยเลยตรงเนี้ย ถ้ำอะไรก็ไม่รู้ นี่คือแบบ map มัน generate ได้รูปทรงอย่างนี้จริงๆนะครับ ส่วนบันไดเนี่ยคือเราวางพาดขึ้นมาเฉยๆ ให้มันดูเป็นแบบศาลเจ้าแค่นั้นเอง แต่ว่าตรงเนี้ย แบบดั้งเดิมก็คือเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ ก็เลยเรียกตรงนี้สร้างเป็นวัดซะเลย ในตัววัดก็จะมีอาคารอยู่ไม่กี่หลังนะครับ ประมาณ 3-4 หลัง แล้วก็ตรงนี้จะเป็นที่เก็บกระดูกอัฐิของไก่ของแกะทั้งหมดนะครับ ที่เคยเลี้ยงไว้ในสมาคมชาวแกะ อย่างเช่นตัวนี้นะครับเป็นกระดูกแกะขาว แกะสีขาวนะครับ ก็ทำงานศพเสร็จก็เอากระดูก เอาขนสัตว์มาเก็บไว้ตรงนี้นะครับ ขนแกะ ตรงนี้ก็จะเป็นแกะขาวอีกตัวหนึ่ง แล้วก็มีแกะดำด้วยนะครับ เนี่ยกระดูก ขนแกะก็จะเก็บไว้อยู่ในช่องพวกนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ก็ หลายคนที่เคยเล่น Minecraft ก็ชอบประมาณนี้เหมือนกันมั้ง เนื่องจากว่าแบบช่วงนี้มันมีแบบในกลุ่มเขานิยมสร้างพระราชวังในจินตนาการเนี่ยใช่ไหมครับ ก็เลยแบบอยากจะอวดเขาบ้าง ประมาณเนี้ย แล้วนอกจากนี้นะครับก็จะมีตึก World Trade Center นะครับ 2 ตึก ตึกแฝดนะครับ เขาเรียกว่า Stone Palace วังหินนั่นเอง นี่ครับ ก็ความสูงก็เท่าเดิมนะครับ เราไม่ได้ขยายเพิ่มตามขอบฟ้าไป แต่ก็คาดว่าจะทำให้มันสูงขึ้นกว่าเดิมนะครับ ตอนหลังที่หลังเลยประมาณนั้น ส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็นเขตสนามหลวงนั่นเอง สนามหลวงมีไว้ทำอะไรก็คือจัดงานศพให้แกะให้ไก่ที่ตายไปนะครับ สัตว์เลี้ยงที่เราเลี้ยงไว้ ซึ่งตอนนี้สนามหลวงคือไม่ว่างนะครับ ตั้งเมรุไว้อยู่ ก็เดี๋ยวเราจะมาอธิบายทีหลังนะครับ ว่านี่คือเมรุของตัวอะไร ส่วนนี้ก็จะเป็นสนามกีฬานะครับ คอลอสเซียมนั่นเอง กลางๆเลย ก็ตั้งใจว่าจะทำให้เหมือนสนามฟุตบอลนั่นเอง น่ารักไปอีก ประมาณเนี้ย สนามประลองนะครับ ใช้ PVP สู้กันได้ ส่วนนี้ก็จะเป็นป้อมเห็ดปราการนะครับ เพราะว่ามันหน้าตาเหมือนเห็ด ส่วนนี้คืออนุสาวรีย์ของเรานั่นเอง จักรพรรดินะครับ จักรพรรดิSUNGDA SADUNG โอเค ก็สมัยก่อนก็คือแบบเล่นไปเรื่อยๆนะครับ เซิร์ฟนี้ก็ถือว่าเป็นเซิร์ฟเดียวที่เราเล่น ยังไม่ได้สร้างวัดพระแก้วก็คือมาเล่นเซิร์ฟนี้ก่อน มันก็จะมีป้อมทองคำด้วยนะครับ มันจะมีอยู่เวอร์ชันหนึ่งที่แบบ bug ของได้ ก็แบบเสก ถึงเราเล่นใน Survival นะครับ ของมัน bug เพิ่มคูณขึ้นไปเรื่อยๆ มันแบบอธิบายยากอะแต่ตอนนั้นคือเล่นกันอยู่ หนุกอยู่นะครับ ก็เสกของเสกทองมาสร้างเป็นป้อมบ้าบอคอแตกมีเยอะแยะไปหมด แต่ก่อนคือเล่นกับน้องนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นป้อมปราการนะครับ ที่อยู่ในอาณาจักร แต่ก่อนคือแบบ มี TNT ถือว่าหรูมาก เพราะว่ามันทำยากมากนะครับ ต้องไปฆ่า creeper ทั้ง5ตัว และนี่คือหลุม TNT นะครับ ที่เราใช้ทดสอบ พลัง ของ TNT ทั้งหมด ไอ้นี่คือจะเป็นเหมืองนะครับ ขุดลงไปจะเป็นเหมือง เราตั้งชื่อเหมืองนี้ว่าเหมืองนรกนะครับ นี่คือเหมืองโคตรนรก แม่ง แต่ก่อนคือแบบเราต้องขุดเหมืองนะครับ หาแร่หาอะไรต่างๆเอง แล้วก็คือแบบ เหมืองนี่คือแบบลึกมากประมาณนี้ ใช่ใช่ แบบแต่ก่อนก็เป็นโรคกลัวเหมืองนะครับ ไม่กล้าอยู่คนเดียว แต่ก่อนเล่น Survival คือโคตรน่ากลัวเลย เหมืองพวกเนี้ย อันนี้ก็จะเป็นของแบบ โบราณ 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 ไม่ได้มาที่นี่นานนะครับ เพราะว่าเป็นเหมืองปิดตาย แล้วพวกนี้คือแบบมันเป็นรอยขุดของ TNT ทั้งหมดเลยนะครับ ก็คือใช้ TNT ระเบิดไปเรื่อยๆ นี่ โอ้ เห็นเป็นทางยาวเลยนะครับ ตรงนี้ อันนี้คืออะไรวะเนี่ย ทำไมมีน้ำด้วย งง อ๋อ แม่งเป็นน้ำจากข้างบนนะครับ แมปมันเจเนเรตมาใหม่ ก็คือสมัยก่อนเป็นโลกมีขอบ ตอนนี้คือไม่มีขอบแล้วประมาณนั้น อุ้ย แล้วมันมีอะไร ดอกไม้ด้วย อันนี้เราไม่เกี่ยวนะครับ แม่งเจเนเรตมาเอง หลอนนะเนี่ย ตรงนี้เขาเรียกว่าเหมืองนะครับ เหมืองสี่ทิศ ตรงไปจะเจอสี่แยกนะครับ ถ้าจำไม่ผิด ไม่ได้เล่นนานมาก สมัยก่อนคือขุดแบบ Survival หมดเลยนะครับ ไม่มีอะไรทั้งหมด แยกมหานรกนะครับ แต่ก่อนมีซอมบี้เกิดเต็มไปหมด นี่ครับ ขุดไปสี่ทิศ ตรงนี้คือสุดแมปแต่ก่อนแล้วนะครับ แต่ตอนนี้คือแบบเจเนเรตไปไม่มีวันสิ้นสุดประมาณนั้น ก็เลยแบบสุดแค่นี้มีตัน มีทางตันขึ้นมา ไอ้นี่คืออะไร กล่องอะไรวะเนี่ย กล่องหินนะครับ หินก็คือมาจากการขุดเหมืองทั้งหมด จำได้ว่าเซิร์ฟนี้กว่าจะเจอแร่สักอย่างนี่คือหายากมากนะครับ น้ำก็ไม่มี เป็นแมปแคบๆ นี่ครับ เหมือง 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 ก็คลิปนี้ก็ อยากพาทัวร์เซิร์ฟเก่าๆบ้างนะครับ คิดถึงมาก ไม่ได้เข้ามานาน เย่ แล้วชั้นล่างนี่คืออะไรวะเนี่ย ลืมไปแล้ว เราเคยทำชั้นล่างไว้ด้วยเหรอวะ มันน่าจะเป็นระเบิด TNT นะครับ ทั้งหมดเลย มีกล่องด้วย โอ้โห กล่องก็มีแต่หิน ใครอยากรู้ว่าขึ้นไปมีอะไรนะครับ ขึ้นไปก็จะเป็นบ้านอีกหลังหนึ่ง วืบขึ้นไป ตรงนี้มีอะไร ดินนะครับ ปึ๊บ ขุดออกไป โอเค ขึ้นมาแล้วนะครับ โอเค เรามาโผล่ที่นี่นะครับ ตอนนี้เป็นตอนกลางคืนอยู่ โอเค ใช้ได้ ใช้ได้ เดี๋ยวนอนก่อน ให้ฝนหยุดตก แป๊บหนึ่ง โอ้ฝนตกฟ้าแลบฟ้าร้อง นอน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  ก็ เอ้าฝน ทำไมไม่หยุดตกโอเคหยุดตกแล้วนะครับตอนนี้ ก็ถามว่าเมื่อคืนเรามาโผล่ที่ไหนนะครับเราโผล่มาอีกที่หนึ่งของฟากโลกนี้นะครับ ก็ปราสาทหลังนี้เขาเรียกว่าปราสาทมหาปราการนั่นเอง แล้วก็ใครจำสมาคมชาวแกะหลังแรกได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นสมาคมชาวแกะหลังที่2เหมือนกัน ก็คือจะเลี้ยงแกะไว้ ตรงนี้เขาเรียกว่าสมาคมชาวแกะ2นะครับ ชาวแกะชาวแกะ เบะเบะเบะ แกะดิเฉพาะแกะวัวไม่เกี่ยวนะครับฆ่าทิ้ง ก็คือแบบสมัยก่อนชอบขุดบ่อเลี้ยงสัตว์ไว้นะครับ ประมาณนั้น ก็ใครที่ไม่เชื่อว่าเซิร์ฟนี้มันเก่าก็ดูนรก2อันนี้ได้นะครับมันเก่าจริงๆเวอร์ชันเก่าเลย มีนรก2ที่นะครับ จนกระทั่งป่านนี้ยังไม่มีประตูข้ามไป Nether เลย ตรงนี้ก็จะเป็นวัดอีกที่หนึ่งนะครับ เขาเรียกวัดอะไรวะเนี่ย ตั้งชื่อวัดไว้ลืมไปละ ไอ้จิ้งจกบ้าตกใจหมดเลย วัดมหาเจดีย์นะครับตรงนี้ เย่ ส่วนตรงนั้นที่เห็นก็คือจะเป็น Gravel Tower นะครับ เป็นกรวดที่ขุดมารวมๆกันเยอะแยะไปหมด เย่ นี่ครับ เซิร์ฟนี้มีความหลังกับผมมากๆนะครับหลายคนอาจจะไม่เข้าใจ <laughs> เขาเรียกว่าการเล่น Minecraft สายมโนนะครับ เล่นไปเองเรื่อยๆคนเดียว นี่คือปราสาทมหาปราการนะครับ ปราสาทหลังโดดๆเดี่ยวๆตั้งอยู่นี้ท้ายเซิร์ฟแล้วก็ข้างหลังมีแปลงนาอยู่ แล้วตรงนี้เป็น map ที่ขยายไปเรื่อยๆนะครับ generate ขึ้นมาใหม่ จะถามว่าจะเจอหมู่บ้าน NPC หรือไม่ อุ้ยอย่าไปเลยเดี๋ยวหลงทาง กลัวหลงทางนะครับตอนนี้ ยิ่งออกไปไกลมันยิ่งเปลืองเมมนะครับ ส่วนนี้เขาจะเรียกว่าบันไดปีศาจนั่นเอง เป็นบันไดทางขึ้นไปสู่ตรงนี้ บลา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  ตอนนี้ก็น่าจะพาทัวร์ชม ทั่วเซิร์ฟนะครับ อุ้ยเชี่ยไม่เกมหลุดเกมหลุด อ้าว พอเข้าเกมมาอีกรอบแม่งมาโผล่ตรงนี้นะครับ แม่ง delay ไปนิดหน่อย ไม่เป็นไรนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาทัวร์ไป พาไปชมอีกอย่างหนึ่งนะครับในเซิร์ฟนี้ นี่คือพระราชวังทองคำนะครับ ที่เราลืมพาไปดูตะกี้นี้ ก็ก่อนที่จะตัดคลิปนะครับ ก็ เซิร์ฟนี้ถือว่าพาชมทั่วนะครับ ก็เดี๋ยวจะขายอย่างหนึ่งนั่นแหละ ตอนนี้ ก็ อยากจะบอกท่านผู้ชมไว้ว่าการสร้างมันแบบไม่มีวันสิ้นสุดนะครับ ก็ของผมก็แบบสร้าง อะไรมาเยอะ ก่อนที่จะมาสร้างวัดพระแก้วก็คือแบบสร้างอะไรพวกนี้มาก่อนเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ก็อยากจะ แบ่งปันสิ่งที่เราเคยทำอะไรผ่านมาก่อนนะครับ ให้ทุกคนได้ดู นอกจากวัดบางแล้วมันจะมีแบบสไตล์ของตัวเองด้วย ก็คือสไตล์การสร้างของเราแต่ก่อนมันก็เป็นประมาณคล้ายๆอย่างนี้นะครับ นี่คือแบบจุดอิ่มตัวแล้วของเซิร์ฟนี้ เพราะว่าหลังเนี้ย คือเป็นอะไรที่เราสร้างหลังสุดท้ายไว้ในเซิร์ฟนี้นะครับ ก็หลังจากนั้นคือแบบ เราปล่อยเซิร์ฟนี้ทิ้งร้างมานานมาก แล้วก็ไม่ได้กลับไปสร้างอีกเลย ก็เร็วๆนี้นะครับ เราก็จะมีแบบการสร้างพระราชวังขึ้นอีกที่หนึ่งในเซิร์ฟนี้นะครับ ก็นี่คืออย่างอันที่เห็นนะครับ อันนี้จะเป็นที่เราสร้างขึ้นมาใหม่ๆ สดๆร้อนๆใน 2-3 วันที่ผ่านมา ก็เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะตัด พาชมเจาะ detail ส่วนลึกเฉพาะตรงนี้โดยเฉพาะเลยนะครับ เพราะว่าตรงนี้คือแบบหัวใจสำคัญที่สุดของเซิร์ฟนี้เลยนะครับ เพราะว่าตรงนี้คือพระราชวังของจักรพรรดิไก่นั่นเอง ยาฮู สำหรับวันนี้ก็ถ้ามีอะไร สงสัยก็คอมเมนต์ได้นะครับ ว่าเซิร์ฟนี้มันคือเราทำมาเพื่ออะไรกันแน่ ก็จะบอกคลิปนี้ที่ทำมาก็คือแบบ ทำเพื่อที่จะแบบให้ทุกคนรู้ว่าแต่ก่อนเราแบบ สร้างสไตล์ไหนกันบ้างที่ผ่านมาแบบกว่าจะเปลี่ยนแปลงในสไตล์แบบนี้ ก็ คลิปนี้ก็คือลาไปก่อนนะครับ ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย ตีหนึ่งสิบสี่นาทีโคตรง่วงเลย ก็ต้องขออภัยนะครับ ถ้าแบบพูดวนไปวนมา ก็คลิปนี้ก็ หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับ ก็ ไม่ได้ทำอะไรแบบนี้บ่อยๆ เพราะที่ผ่านมาก็ลงแต่รูปพระเมรุมาตรแล้วก็ พระบรมราชวังอย่างเดียวนะครับ แล้วก็เซิร์ฟคนอื่นด้วย ก็วันนี้อยากจะมาพาให้ชมผลงานตัวเองจริงๆนะครับ ที่แบบสร้างจากจิตวิญญาณตัวเองโดย จิตวิญญาณตัวเอง 100% ล้วนๆนะครับ ไม่ได้มีแบบการลอกแบบอะไรมาอย่างอื่น ก็ หวังว่าทุกคนจะชอบสไตล์การสร้างของผมนะครับ ก็ คลิปนี้จะเป็นคลิปแรกนะครับ เดี๋ยวก็ต้องดูคลิปนี้ก่อนว่ามันได้รับการตอบรับดีแค่ไหน จะได้ทำคลิปต่อไปเกี่ยวกับเซิร์ฟนี้ต่อไปนะครับ ก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย เย่ ชอบกดไลค์ ใช้กดแชร์นะครับ มีอะไรสงสัยคอมเมนต์ได้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย โว้ ง่วงนอนแล้ว